สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับ Pingzah พาตะลุยค่ะ วันนี้เราก็จะมารีวิว มาม่าถ้วยร้อนค่ะ มีสองรสนะคะ แต่เราจะมารีวิวรสนี้ค่ะ แกะค่ะ แล้วก็เอานี้กับอันนี้ เปิดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็จะมีช้อนส้อมให้ แล้วก็มีเครื่องปรุงให้ ก็มาม่านะคะ อันนี้ก็คือถุงร้อนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นถุงร้อนนะคะ ถุงทำให้มันร้อนไง
เอาออกก่อน ดึง ดึงเลยลูก
แล้วก็ เราจะใส่ลูกชิ้นไปนะคะสองลูก เอาหมดเลยแล้วกันค่ะ <laughs> เผื่อเดือด ว่าเดี๋ยวกินไม่ แล้วก็เอาเครื่องปรุงนะคะ ใส่เข้าไปค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะ แล้วก็ เราก็ตัดถุงร้อนนะคะ ใส่มา
อืม เดี๋ยวแม่เพิ่มน้ำให้
โอเคเพิ่มน้ำ เอาน้ำใส่ถ้วยนี้ ก็ โอเค ต่อมาเราก็ตัด ถุงร้อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตัดเดี๋ยวมันจะทำให้ไม่ร้อน แล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน แล้วก็ใส่เข้าไปข้างใน รูนี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ เข้าไป เติมน้ำหน่อยจ้ะ แล้วก็เทน้ำค่ะ ก็ ค่ะ นี่นะเราใส่ลงไปอย่างนี้ เป็นอภัย แล้วก็ปิดไว้ค่ะ แล้วก็รอไว้ โอ้ อันนี้เป็นถ้วยที่ต้มก่อน อันนี้ก็ที่จะลวก ควันขึ้นแล้ว ช้อนส้อมพร้อมค่ะ ระหว่างรอเราไปเก็บช้อนส้อมกัน นี่นะคะเป็นแบรนด์ของมาม่าถ้วยร้อนนะคะ ไปซื้อกันได้ที่ 7-Eleven นะคะ หรือร้านค้าหลายสุกแล้วค่ะ ได้เวลากินแล้ว งั้นเรามาเปิดกินกันเลยนะคะ
ลองชิม
โอ้ หอมมากเลยค่ะ คลุกก่อนนะคะ มาชิมกันค่ะ โอ้ควันเยอะมากเลย ร้อนๆเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะเหมาะสำหรับการไปเที่ยวนะคะ แบบพกพาค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน เรามาชิมลูกชิ้นกันดีกว่าค่ะ ร้อนมากเลยทุกคน เพิ่งสุกตะกี้เลย อร่อยมากเลยค่ะทุกคน แนะนำเลยค่ะสำหรับคนที่จะไปเที่ยวหรือว่า พกพาเนาะก็อันนี้ได้เลยนะคะ ร้อนผุดๆเลยค่ะต้องเป่า ลองชิมน้ำซุปกันค่ะ น้ำซุปเข้มข้นมากค่ะอร่อยมาก ชุบน้ำค่ะ สำหรับหม้อร้อนนี้นะคะคำเตือนห้ามใส่น้ำในอุณหภูมิที่ร้อนนะคะให้ใส่น้ำอุณหภูมิปกติค่ะถ้าใส่น้ำอุณหภูมิที่ร้อนเนี่ยเดี๋ยวถ้วยเนี่ยมันจะไหม้นะคะเราต้องใส่น้ำปกตินะคะหรือว่าอุณหภูมิปกตินั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ ขอตัวไปรับประทานก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Pingzah พาตะลุยด้วยนะคะให้เป็นกำลังใจของพวกเราด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ